คือผมเป็นเด็กต่างจังหวัดเป็นเด็กยโสธรครับแล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนในเมืองทำงานในกรุงเทพหลายปี พอผมได้มีโอกาสทำงานของตัวเอง ความเป็นพื้นถิ่นของผมมันเลยชัดเจน ผมนำรูปทรงของบ้านสมัยใหม่ครับหรือว่าสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ผสมผสานกับความเป็นพื้นถิ่น ให้บ้านเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพื้นถิ่นนั้นๆแล้วก็ผสมกับการก่อสร้างของช่างในพื้นถิ่นครับที่เป็นลายมือ ของช่างท้องที่นั้นๆอยู่แล้วครับก็จะทำให้บ้านหลังนั้นไม่โดดเด่นจากพื้นที่เกินไป ที่ลูกค้าติดต่อผมมานะครับตอนแรกคืออยากได้เป็นบ้านสวนแล้วก็สร้างที่จังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาเคยอยู่ตั้งแต่เด็กๆเลยครับเหมือนพี่เขาไปอยู่ที่กรุงเทพนานแล้วก็มีแผนที่จะกลับมาใช้ชีวิตที่ตรงนี้ครับ โจทย์ในการออกแบบคือเขาอยากให้ฟังก์ชันของห้องนอนกับพื้นที่รับแขกหรือครัวนะครับแยกจากกัน บ้านหลังนี้นะครับจะเป็นรูปตัวทีครับซึ่งจะเป็นตัวทีที่ขาดจากกันครับผมเพราะว่าผมต้องการให้เวลาเรามองตัวบ้านมาครับมันไม่ดูเรียบๆเกินไปครับผมที่มันเบาเข้าไปเลยครับมันก็ทำให้เวลาเรามองมาจากภายนอกมันทำให้หลังคามันมีลูกเล่นขึ้นมาหน่อยครับ อยากให้แบบพื้นที่ของห้องรับแขกตรงนี้ครับเป็นพื้นที่รับแขกแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันของคนที่มาเยี่ยมหรือว่าพี่ๆน้องๆครับผมก็เลยนำความที่เป็นบ้านสมัยใหม่นะครับมาผสมผสานกับบ้านพื้นถิ่น ให้บ้านพื้นถิ่นมีลูกเล่นแล้วก็ให้ดูทันสมัยมากขึ้นตลอดจนการใช้งานก็สะดวกสบายขึ้นแล้วก็ การดูแลรักษาง่ายขึ้นครับผม ตอนแรกเลยก็คือที่ผมบอกว่ามีไม้ใช่ไหมครับเป็นไม้จากบ้านที่เขาเคยอยู่ตั้งแต่แรกนะครับที่เขารื้อเก็บไว้ฮะแล้วก็เนื่องจากไม้เก่าที่มาทำนะครับผมรู้สึกว่าสีของเขาครับพื้นผิวการสัมผัสอะไรเนี้ย มันมีการใช้งานมาแล้วแล้วมันสวยก็เลยเลือกวัสดุต่างๆครับให้เข้ากับไม้เก่าที่มีครับ เสน่ห์ของไม้คือมันจะทำให้ความรู้สึกมันอบอุ่นขึ้นมาแม้กระทั่งพื้นผิวของเขาการสัมผัสของเขาครับ อย่างเช่นผนังที่ผมทำเป็นโครงใช่ไหมครับคือแนวความคิดในการออกแบบของผนังโครงข้าวไม้ครับที่เวลาเขาจะทำผนังไม้เขาจะตีเป็นโครงข้าวก่อนแล้วค่อยตีตัวผนังไม้ปิดเข้าไปครับทีเนี้ยพอบ้านมันเป็นปูนใช่ไหมครับมันทำให้ผนังมันเรียบเกินไปผมก็เลย นำไม้เนี่ยครับมาตีเป็นโครงมันยังเป็นความเป็นคอนเซ็ปต์มาจากพื้นถิ่นครับผม แล้วก็ detail ต่างๆตลอดจนช่างที่สร้างครับก็เป็นช่างในท้องที่ครับผมทำให้ลายมือหรือว่า character ของบ้านผสมผสานความสมัยใหม่กับความเป็นพื้นถิ่นเข้าด้วยกันนะครับผม การเลือกวัสดุก็มีผลต่อหน้าตาหรือว่า character ของบ้านครับเพราะว่าสิ่งที่เรามองเห็นตอนแรกเลยครับก็คือวัสดุหรือสีสันหรือเนื้อลายของเขาครับบ้านหลังนี้ครับถ้าโครงสร้างจริงๆอย่างเช่นหลังคาจะเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับแต่ผมใช้วิธีการตีฝ้าปิดแล้วก็กุด้วยไม้ตกแต่งครับเลยทำให้เราไม่เห็นโครงเหล็ก ตัวบ้านเป็นปูนนะผมเป็นคอสลออะไรเนี่ยครับแล้วเราจะใช้ไม้หรือว่าพวกวัสดุที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติในการตกแต่งอะไรนะครับเพื่อความคงทนสำหรับพวกภายนอกครับผมแล้วก็ภายในก็จะใช้เป็นพวกไม้เก่าที่มีอยู่ครับเช่นพวก detail ต่างๆฝาไหลอะไรเนี่ยครับก็ใช้ตามห้องครัวครับผมแล้วก็จะมีตามห้องรับแขกครับผมการเลือกใช้วัสดุแล้วก็ detail พื้นถิ่นหนึ่งแหละครับถ้าหน้าต่างมันกว้างใช่ไหมครับเวลาเปิดรับลมอะไรนะครับ มันก็จะได้รับลมที่เยอะกว่าครับอีกอย่างหนึ่งมุมมองจากในบ้านออกมองไปข้างนอกครับมันจะเห็นวิวหรือว่าได้เสพบรรยากาศอย่างเช่นเช้าแบบนี้ครับจะเห็นแสงอาทิตย์หรือว่าเห็นหมอกได้เยอะกว่าแล้วก็จะทำให้ เหมือนกับเราได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากกว่าผนังที่มันแบบหนาๆก็อยากจะโชว์ฝาไหลเลยครับว่าให้ดู detail ไม้ซึ่งพอมาแล้วมันก็ไม่ได้เป็นบ้านที่เป็นพื้นถิ่นเลยอะไรนะครับก็ยังมีความทันสมัยผสมผสานกับวัสดุที่เป็นความพื้นถิ่นในท้องที่นะครับผม การเลือกใช้วัสดุหลังคาครับก็คืออยากได้หลังคาที่มีความกลมกลืนกับตัวบ้านครับผมให้เข้ากับความเป็นพื้นถิ่นครับผมก็เลยเลือกใช้หลังคาที่มองมาแล้วรู้สึกเหมือนไม้อะไรเนี่ยครับเพื่อให้เข้ากับตัวบ้าน ในขณะเดียวกันทางพี่เจ้าของบ้านก็อยากได้วัสดุที่มันคงทนครับในการตากแดดตากฝนในระยะยาวครับไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆอะไรเนี่ยครับ ก็เลยเลือกใช้หลังคาที่เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ครับเพื่อทนต่อแดดหรือว่าฝนในระยะยาวครับผม คือหลังคาจั่วครับพอเรามองครับมันจะให้ความรู้สึกว่ามีความเป็นพื้นถิ่นครับผมแล้วก็การก่อสร้างไม่ได้ยากเกินไปครับแม้กระทั่งการติดตั้งวัสดุอะไรต่างๆก็สามารถปิดงานหรือเก็บงานง่ายกว่าครับจั่วเนี่ยครับมันเวลาแดดมันส่องหรือฝนมันสาดอะไรเนี้ย มันก็เอาอยู่ครับหลังคาจั่วเขาไม่ได้มีรอยต่อเยอะ แล้วเวลาเราเก็บงานหรือว่าเราทำงานเนี่ยฮะมันก็จะง่ายคือผมต้องการให้บ้านมันดูโปร่งที่สุดครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากหลังคาก็คือหลังคาจั่วมันจะเป็นเอียงผมก็เลยตีฝ้าเอียงตามจันทันครับผมแล้วก็ใช้ไม้ในการตกแต่งใต้ฝ้าอีกทีหนึ่ง เพื่อจะให้มันดูโปร่งๆเลยไปเลยครับ เพราะว่าความร้อนมันจะไม่เก็บใต้หลังคาพอเราทำหลังคาเอียงแล้วก็ตีฝ้าเอียงครับเวลาลมเข้าไปในบ้านมันก็จะออกหมดทั้งหมดเลยครับแล้วก็การระบายอากาศก็ดีด้วยครับการเลือกใช้หลังคาก็เป็นวัสดุใหม่ของพื้นถิ่นที่นี่ครับตอนแรกก็กังวลเหมือนกันว่าพี่ช่างเขาจะติดได้ไหมนะครับแต่ปรากฏว่าพอได้หลังคามาเขาก็ติดได้ง่ายเลยไม่ได้มีคำถามครับผม การทำงานกับช่างท้องถิ่นทำให้เราได้ความรู้แม้กระทั่งความเชื่อการเข้าไม้หรือว่าวิธีการวางผังบ้าน ตลอดจนวิธีการก่อสร้างในพื้นถิ่นผมก็เรียนรู้ไปด้วย